ชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ให้ลองมองดูและสัมผัสให้โอกาสตัวเอง ไขว่คว้า สิ่งดีๆที่พันผ่าน ไม่เป็นไร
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 เรื่องราวเลวร้ายช่างมัน ธรรมดา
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 ชีวิตต้องเจอทุกวัน แค่เรื่องหนึ่ง
แค่เรื่องหนึ่ง
ที่ต้องเจอ
ที่ต้องเจอ
ก็คงผ่านไปสักวัน ชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ให้ลองมองดูและสัมผัสให้โอกาสตัวเอง ไขว่คว้า สิ่งดีๆที่พันผ่าน ยอดเขา ยังมีดอกไม้ซ่อนอยู่ แต่เราต้องไปหามัน
อาจต้องหกล้มอาจต้องเจ็บช้
จะมีสิ่งดีอยู่ข้างหน้า
ำแต่คงต้องเจอสักวัน
ชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ให้ลองมองดูและสัมผัสให้โอกาสตัวเอง ไขว่คว้าสิ่งดีๆที่พันผ่าน บาดแผล เรื่องราว ทุกอย่าง คือตัวฉัน เป็นนี้ ไม่ใช่ใคร เป็นฉันเอ ง เป็นฉันเอง ชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ให้ลองมองดูและสัมผัสให้โอกาสตัวเองไขว่คว้าสิ่งดีๆชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ให้ลองมองดูและสัมผัสให้โอกาสตัวเองไขว่คว้า สิ่งดีๆที่พัดผ่าน ที่พัดผ่าน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรื่องราวเลวร้ายช่างมัน ธรรมดา ธรรมดา ชีวิตต้องเจอทุกวัน แค่เรื่องหนึ่ง ที่ต้องเจอ ก็คงผ่านไปสักวัน ก็คงผ่านไปสักวัน ก็คงผ่านไปสักวัน
เราเก็บของ
ไม่อยากเจออะไรเลยเหมือนแบบไม่มีชีวิตมากๆเหมือนแบบว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรื่องราวเลวร้ายช่าง
ตอนมหาลัยหรือตอนก่อนหน้านี้ได้ไหม อะไรเงี้ย แบบ ไอ้เหี้ยอยากบางทีก็คิดว่าอยากตายให้มันจบๆไป ไม่อยากเจออะไรเลย
แต่ก็ต้องมีชีวิต
ไม่ชอบที่ตัวเองแบบว่า เป็นคนคิดมากอะไรเงี้ย เรื่องเล็กๆน้อยๆก็คิดอะไรเงี้ย แบบ โอ้แต่มันก็คงต้องปรับแหละแต่ทำไมแบบอีเหี้ยชีวิตแม่งต้องปรับตลอดเวลาวะ อะไรเงี้ย ให้มันปรับแบบ ทำไมต้องคิดทำไมต้องปรับตลอดเวลาอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยชีวิตแม่งอะไรนักหนาหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละที่แม่งแบบไอ้เหี้ยนักหนากับมันนั่นเองอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบช่างแม่งมันทั้งหมดอะเดี๋ยวข้างนอกจะเป็นเชี่ยอะไรของแม่งก็
อืม
ก็เรื่องของแม่งแล้วอะไรเงี้ยกูก็เบื่อที่จะจัดการแล้วอะไรเงี้ย อารมณ์นั้น แต่สุดท้ายแล้วอะ มันก็ ทำไม่ได้หรอก โอ้ยเดี๋ยวมันก็ทำได้เองแหละ จะบ้าบอคอแตก เนอะ
มันช่างแม่งไม่ได้ทุกเรื่องหรอก
เนอะ
มนุษย์ เราคือมนุษย์ สิ่งที่ความคิดนี่คือมนุษย์
อืม
เสียใจก็คือมนุษย์ ดีใจก็คือมนุษย์ กดดันก็คือมนุษย์
อืม
ก็เพราะเราคือมนุษย์ วันหนึ่ง เราก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ วันหนึ่งก็เราก็ยังเป็นมนุษย์ วันหนึ่งเราก็ยังเป็นมนุษย์
อืม
แต่เราจะเป็นมนุษย์แบบไหนก็ อยู่ที่เราอีกครั้ง กดดันได้ แต่ก็อย่าไปกดดันมาก ร้องไห้ได้ ไม่ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องห้ามตัวเองให้ไม่ร้อง เรื่องปกติ มันเป็นไปได้ สมมติมันเป็นไปได้ ก็คงอยาก แค่ตบนิ้ว เรื่องราวก็จบเลย แต่มันทำไม่ได้ เพราะเราเป็นมนุษย์ แต่สุดท้ายเราเป็นมนุษย์ที่รู้สึกว่า มนุษย์คุณภาพ เหมือนที่เคยได้ยินเด็กๆเคยพูดกัน แต่วันหนึ่ง วันหนึ่งคงได้มาทำเพลงด้วยกันอีก
ค่ะ
<laughs> เออ นั่นแหละ เออ อันนั่นแหละ ไม่มีอะไรนอกจากว่า ใช้ชีวิต จบละ จะตวี
มันคงเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่แบบว่าซีเรียสกับมันมากไปมันถึงได้แบบหนักหนากับมันขนาดนี้
เพลงหน้า ครั้งหน้า อัปเดตกันใหม่ จบ
อืม
ชีวิตมีแค่นี้
ก็จะรู้ว่าเพลงใหม่มันเป็นยังไง ก็นั่นแหละก็เรื่องราวของ ญาตาวี
แค่นี้
ติดตามต่อไป อี พี หน้า อืม
ใช้ชีวิต ทุกคน Yamoy ด้วย หรือยาตามอยของผมนั่นเอง ใช้ชีวิต